สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิลาวันหานอาสา ครูกศนตำบล กศนอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย จะมาร้องเพลงไก่ย่าง เชิญรับชมค่ะ ไก่ย่างหมอลำ ไก่ย่างหมอลำ มันจะเดินไม้เสียบ มันจะเดินไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดขวา เตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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  ต่อไปไปดูท่าประกอบด้วยกันนะคะ ไก่ย่างหมอลำ ไก่ย่างหมอลำ มันจะเดินไม้เสียบ มันจะเดินไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดขวา เตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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  ขอบคุณค่ะ